สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้มาเจอกันอีกครั้งนะคะ เป็นคลิปความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีกันย์ในช่วงเดือนสิงหาคม 2023 นะ ชาวราศีกันย์นะคะ วันที่จะเป็นการแบ่งตามศาสตร์ตะวันตกนะคะ สามารถเข้าไปดูรายละเอียดวันที่ได้ในช่อง description ด้านล่างคำอธิบายใต้คลิปนะ ผู้ที่มีลัคนาตรงกับราศีกันย์นะคะ ก็เข้าชมคลิปนี้ได้เช่นเดียวกันนะคะ ความตั้งใจของผู้อ่านในการมีช่องนี้ก็เพื่อที่เราจะร่วมมือกันในการสร้างความเข้มแข็งให้กับหัวใจของเรา ผู้อ่านก็จะส่งต่อพลังงานบวกจากจักรวาลเทวดานางฟ้าทั้งหลายให้กับทุกคนเลยนะคะ พลังงานบวกที่เกิดขึ้นในหัวใจคุณนะ ก็จะดึงดูดความรักดีๆ เรื่องราวดีๆ สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะคะ อันดับแรกเลยนะคะ ผู้อ่านอยากจะขอพรจาก Archangel นะคะ เหล่าเทวดานางฟ้า อยากจะขอพรให้กับชาวราศีกันย์ หรือว่าผู้ที่มีลัคนาตรงกับราศีกันย์นะคะ ในช่วงเดือนสิงหาคม ขอพรจากเหล่าเทวดานางฟ้าให้กับชาวราศีกันย์นะคะ มาแล้ว สัญญาณ Claircognizance นะคะ สัญญาณสวยมากเลยนะ เป็นสัญญาณว่าคุณจะได้รับคำตอบจากสิ่งที่คุณตั้งจิตอธิษฐานเอาไว้นะคะ แรงอธิษฐานของคุณจะได้รับคำตอบ ขณะนี้นะคะ เหล่าเทวดานางฟ้าจะสื่อสารและตอบคุณในสิ่งที่คุณตั้งใจ คุณตั้งจิตไว้นะคะ สัญญาณพลังงานคือคุณจะได้รับพรจากเหล่าเทวดานางฟ้า และจะมีแนวคิดความคิดอะไรบางอย่างที่เป็นเรื่องความรู้สึกเซนส์สัมผัสนะคะ ที่จะเกิดขึ้นกับชาวราศีกันย์นะคะ นั่นคือคำตอบที่เหล่าเทวดานางฟ้าส่งสัญญาณมาให้คุณนะคะ อยากให้คุณเนี่ยได้ลองทบทวนหรือลองนึกถึงสิ่งที่เกิดขึ้น ความคิดความรู้สึกไอเดียที่เกิดขึ้นในตัวคุณนะคะ นั่นหมายความว่าคุณได้รับสารจากเหล่าเทวดานางฟ้า พลังสัญญาณสวยมากเลยนะคะ สิ่งที่คุณตั้งใจและตั้งจิตอธิษฐานไว้นะคะ คุณจะได้รับพรนั้นนะคะ ชาวราศีกันย์ พลังงานสวยงามมาก ทีนี้ผู้อ่านอยากจะขอเปิดพลังงานภาพรวมให้กับชาวราศีกันย์นะคะ หรือว่าผู้ที่มีลัคนาตรงกับราศีกันย์นะคะ ขอสับเลือกไพ่ให้ตัวคุณนะคะ ตอนนี้นะคะสัญญาณพลังงานไพ่มาแล้วนะคะ ขอเปิดให้กับชาวราศีกันย์หรือว่าผู้ที่มีลัคนาตรงกับราศีกันย์นะคะ โอ้โห สัญญาณดาบมาเยอะเลยนะคะ 9 ดาบและ 4 ดาบนะ สัญญาณของ 4 ถ้วยนะคะ ว้าว สัญญาณของราชินีถือดาบแล้วก็เป็นเด็กถือดาบนะคะ ดาบเยอะเลยนะ ว้าว พลังงานภาพรวมของคุณเนี่ย เหมือนคุณอยู่ในช่วงของการพักตัวพักใจนะคะ แล้วก็ดึงพลังงานบวก ช่วงนี้คุณอาจจะนอนไม่หลับบ้างนะคะ เหมือนคุณได้ทบทวนชีวิต แล้วก็ได้ทบทวนเรื่องของความรักด้วยนะ ถ้าเป็นเรื่องราวของความรักนะ ชาวราศีกันย์ ตัวคุณมีเสน่ห์มากๆ คุณมีใครหลายคนพยายามจะมอบถ้วยความรักให้นะคะ แต่เหมือนคุณจะยังไม่รับถ้วยนั้นนะ คุณกอดอกเอาไว้นะคะ แล้วก็ยังไม่อยากที่จะเริ่มต้นหรือทำอะไรเกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์นะ คุณกำลังพักใจ คุณกำลังทบทวนชีวิตนะคะ ว่าคุณต้องการอะไร คุณอยากจะทำอะไรในชีวิตนะ ยังไงก็ตามในเมื่อราชินีถือดาบปรากฏขึ้นมา แสดงว่าหลังจากที่คุณได้คิดทบทวนชีวิต หรือว่าคิดในเรื่องราวของความรักแล้วเนี่ย เป็นช่วงเวลาที่คุณจะก้าวไปข้างหน้าแล้ว คุณจะเริ่มตัดสินใจอะไรที่เด็ดขาดชัดเจนนะคะ มีสัญญาณของเด็กถือดาบมาด้วย แล้วก็ราชินีถือดาบ คุณจะตัดสินใจอะไรที่ชัดเจนมากๆ ที่เกี่ยวข้องกับชีวิตทุกเรื่องเลยนะคะ คุณจะก้าวไปข้างหน้า คุณจะ move on อย่างสวยงามมากๆ พลังของคุณนับจากนี้นะคะ จะเป็นพลังที่แข็งแรงและแข็งแกร่งมากๆ หลังจากที่คุณเก็บตัวพักใจมาระยะหนึ่งนะคะ สัญญาณของความรัก คุณก็จะเริ่มมองในทิศทางที่คุณคิดว่าทิศทางนั้นจะเป็นทิศทางที่จริงจังและมั่นคงนะคะ อันสัญญาณของคุณเนี่ยพลิกเลยนะคะ พลิกจากความรู้สึกที่เหมือนเราจะต้องพักตัวพักใจแล้วก็รู้สึกอ่อนแอกับ inner ภายในความรู้สึกของเรานะ กลับกลายเป็นคนที่ strong มากๆ และแข็งแกร่งมากๆด้วยนะคะ จากการเรียนรู้ชีวิตของคุณนะ ว้าวมากเลยนะคะ พลังสัญญาณคือคุณจะเริ่มต้นชีวิตใหม่ก้าวข้ามทุกความท้าทายไปได้นะ โอ้โห พลังงานสุดยอดมากๆเลยนะคะ พลังพลิกนะ ชาวราศีกันย์ คราวนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูพลังงานของชาวราศีกันย์ในช่วงเดือนสิงหาคมนะ เป็นยังไงบ้างนะคะ พลังงานของตัวคุณในช่วงเดือนสิงหาคมเป็นยังไงบ้าง มาแล้วนะคะ Green Man ว้าวเลยนะคะ นี่คือ The Fool นั่นเอง คุณจะมีอิสระ อิสระทั้งตัวและหัวใจนะคะ เหมือนกับว่าจิตวิญญาณของคุณเนี่ยได้หลุดพ้นจากอะไรที่เป็นพันธนาการในชีวิตแล้ว ตอนนี้คุณพร้อมที่จะเกิดใหม่นะคะ คุณมีอิสรภาพนะคะ ที่จะทำอะไรหลายอย่างในชีวิตนะ ขอสัญญาณเพิ่มนะคะ มาแล้ว Page of Chalice นะคะ เด็กถือถ้วย คุณจะเริ่มต้นความรักครั้งใหม่ด้วยนะคะ คุณพร้อมที่จะเริ่มต้นความรักครั้งใหม่แล้วนะ จากอะไรที่เคยคิดมากนะคะ เคยกังวลในเรื่องราวของความรัก ได้รับรู้หรือมีเซนส์อะไรบางอย่างนะคะ ที่คุณจะเริ่มต้นใหม่ ว้าว เด็กถือไม้เท้า สัญญาณการเริ่มต้นใหม่จริงจังมากนะคะ มีทั้งเด็กถือถ้วย เด็กถือไม้เท้า และเด็กถือดาบด้วยนะคะ ทุกอย่างเริ่มต้นใหม่ รีเซ็ตใหม่เลยนะคะ ชีวิตของคุณ คุณจะเริ่มต้นทุกอย่างอย่างสวยงามนะคะ แล้วเต็มไปด้วยพลัง energy เป็นพลังของความบริสุทธิ์ เป็นพลังของการเกิดใหม่ที่สวยมากๆนะคะ พลังดีมากเลยนะ ชาวราศีกันย์ และผู้อ่านก็เห็นว่าจะมีหลายคนเข้ามาในชีวิตคุณนะคะ อยากเริ่มต้นใหม่กับคุณนะ ชาวราศีกันย์ คุณมีเสน่ห์มากๆ ผู้อ่านขอดูสัญญาณเขาคนนั้นนะคะ คู่ของชาวราศีกันย์เป็นยังไงบ้างนะคะ ในช่วงสิงหา ขอดูสัญญาณเขาหน่อยนะคะ The Witch ว้าว นี่คือ The Magician นะคะ เขาเป็นคนที่เก่งแล้วก็ฉลาดมากๆนะคะ มีไหวพริบดีนะ สัญญาณของเขาเนี่ย มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกป้องคุ้มครองเขาอยู่นะ คนคนนี้เป็นคนฉลาด แล้วเก่งมากด้วยนะคะ การตัดสินใจของเขาเนี่ยค่อนข้างจริงจังแล้วก็มั่นคงมากๆ สัญญาณออกมาเป็นลักษณะของการเกิดใหม่หรือการเริ่มต้นใหม่ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ คนคนนี้ Magician เนี่ยเป็นสัญญาณการเริ่มต้นใหม่ได้นะ ว้าว โอ้โห Temperance นะคะ จะเกิดการปรับเปลี่ยนปรับสมดุลชีวิตและเริ่มต้นใหม่ ใครคนนี้เขาน่าจะพยายามปรับเปลี่ยนอะไรบางอย่างในชีวิตเพื่อที่จะได้ลงเอยกับคุณนะคะ ขออีกใบ โอ้โห 7ถ้วยนะคะ เขาจะเลือกทุกอย่างอย่างมีสติแล้วก็ใจเย็นนะคะ สัญญาณคือคนคนนี้น่าจะมีหลายสิ่งหลายอย่างที่ต้องจัดการที่จะต้องปรับเปลี่ยนในชีวิต แต่เขาจะทำด้วยความใจเย็นและรอบคอบนะ ในเรื่องราวของความรัก มีหลายคนเข้ามาในชีวิตเขาเหมือนกันนะคะ เมื่อเขาเจอคุณ คุณนี่แหละคือคนที่ใช่ เขาจะเลือกคุณ และจะเป็นการเริ่มต้นใหม่ไปด้วยกันนะคะ มีสัญญาณของทั้งคนเก่าและคนใหม่นะสำหรับชาวราศีกันย์ เขาคนนี้ถ้าเป็นคนเก่าหรือคนที่เคยเป็นอดีตของคุณมาก่อน เขาอาจจะอยากเข้ามาเพื่อที่จะปรับความเข้าใจกับคุณก็ได้นะคะ Temperance ถ้าเป็นคนใหม่หมายความว่าเขาจะพยายามปรับทุกอย่างนะคะ ให้ชีวิตเขาชีวิตคุณเนี่ยลงเอยกันได้นะ พลังงานสวยมากๆเลยนะคะ คนคนนี้เมื่อตัดสินใจแล้ว เขาจะไม่เปลี่ยนใจนะ คราวนี้ผู้อ่านขอเปิดขยายสัญญาณ เขาคนนี้นะคะ คู่ของชาวราศีกันย์ขอขยายสัญญาณเขาหน่อยนะคะ เขามีลักษณะอะไรยังไงบ้างนะคะ ที่อยากบอก มาแล้ว โอ้โห The Empress เขาจะเป็นที่รัก คุณจะรักเขา และเขาก็รักคุณมากๆด้วยนะคะ ประมาณว่าเป็นที่หนึ่งเลยนะคะ เป็นคนที่คุณรักนั่นเอง ว้าว สัญญาณการเริ่มต้นใหม่ในชีวิตของเขานะคะ เขาอยากเริ่มต้นชีวิตรักชีวิตครอบครัว เขาอยากจะพบเจอพ่อของลูกแม่ของลูกอะไรประมาณนี้เลยนะคะ อยากจะลงหลักปักฐาน อยากจะแต่งงาน อยากจะเริ่มต้นชีวิตด้วยกันนะคะ พลังงานสวยมาก สามเหรียญ เขาคิดถึงการที่มีครอบครัว พ่อแม่ลูก แล้วก็มีกิจกรรมอะไรหลายอย่างที่ทำด้วยกันนะคะ จะมีความสุขมากๆ คนคนนี้นะคะ เขาจะชอบใช้เวลากับคนรัก แล้วก็ครอบครัวนะคะ สัญญาณของเขานะคะ มีสัญญาณว่าเขาจะเจรจาพูดคุยกับคุณนะคะ แล้วก็จะมีการทาบทาม หรือยื่นข้อเสนออะไรบางอย่างนะคะ ที่จะนำความสำเร็จเข้ามาในเรื่องของความรักนะ ขออีกใบ เด็กถือเหรียญ โอ้โห เขาจะเริ่มต้นใหม่กับคุณนะคะ หรือว่าสร้างชีวิตไปด้วยกันนะคะ ตอนนี้มีทั้งเด็กถือถ้วย เด็กถือไม้เท้านะคะ เด็กถือดาบและเด็กถือเหรียญนะ มาครบแล้วนะคะ แสดงว่าความรักครั้งนี้จะเป็นการเริ่มต้นใหม่ของชาวราศีกันเลยนะคะ เป็นอะไรที่สวยงามมากนะ ผู้อ่านอยากจะขอขยายสัญญาณเขาคนนี้นะคะ คู่ของชาวราศีกันย์อยากบอกอะไรกับคุณนะคะ คู่ของคุณอยากบอกอะไรกับคุณบ้างนะ มาแล้ว เด็กถือไม้เท้ามาอีกทีนะคะ เขาแฮปปี้มากๆ เขามีความสุขมากๆ ที่ได้สื่อสารพูดคุยเจรจากับคุณ สัญญาณของเด็กถือไม้เท้าอาจจะเป็นเรื่องของการทักทายนะคะ ทักทายพูดคุยสื่อสารผ่านโลกโซเชียลก็ได้ เขาอยากจะทักทายคุณมานะคะ เพราะว่าการที่ได้คุยกับคุณ การที่ได้ยินเสียงคุณ การที่ได้สื่อสารกับคุณเป็นอะไรที่ เขามีความสุขนะคะ โอ้โห 6ถ้วย เขาผูกพันกับคุณนะคะ ความรู้สึกของเขาอะ เหมือนเขาอะ คุ้นเคยกับคุณมากๆนะคะ มีความเป็นไปได้ทั้งคนเก่าและคนใหม่เลยนะ คู่ของคุณคนนี้นะคะ ถ้าเป็นคนเก่าหมายความว่าความรู้สึกของเขาไม่เคยจืดจางไปจากคุณเลยนะคะ เขารักคุณเสมอและผูกพันกับคุณมาก เขาจะกลับมาหาคุณนะ ว้าวมากเลยนะคะ กับอีกสัญญาณหนึ่งถ้าเป็นคนใหม่ หมายความว่าการพบเจอกันในความสัมพันธ์เนี่ย เหมือนความรู้สึกจะยิ่งผูกพันลึกซึ้งกันไปเรื่อยๆนะคะ มีพลังเหมือนกับคู่บุพเพสันนิวาสนะคะ ที่เคยเป็นคู่กันมาก่อนในอดีตชาติแล้วกลับมาเป็นคู่กันอีกครั้งแบบนั้นเลยนะคะ ความรู้สึกของเขาเวลาที่เจอกันกับคุณ พูดคุยกับคุณนะคะ ได้ยินเสียงคุณอะไรอย่างเงี้ย เขาจะรู้สึกผูกพัน แล้วก็ รู้สึกว่าจิตวิญญาณของเขาได้ค้นพบ จิตวิญญาณที่เป็นคู่กันน่ะ เหมือนตามหากันจนเจออะ ประมาณนั้นเลยนะคะ พลังสวยมาก สัญญาณนะตอนนี้ที่ขึ้นมานะคะ คือ คำว่าบุคคลอันเป็นที่รักนะคะ ปรากฏขึ้นมานะตอนนี้ ว้าว พลังสวยมาก โอ้โห 10 ดาบ เขาอยากบอกคุณว่าเรื่องราวอะไรหลายอย่างในชีวิตที่มันไม่เวิร์ก อยากให้เราทั้งคู่นะคะ เดินออกจากสิ่งนั้นก็คือทิ้งมันไปเถอะนะ ปลดปล่อยมันไปนะคะ มาเริ่มต้นใหม่ด้วยกัน มาเกิดใหม่ด้วยกันนะคะ นี่คือสัญญาณของการเกิดใหม่ เดินไปสู่แสงอาทิตย์ แสงสว่างนะคะ นั่นคือความสำเร็จความหวังใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะ โอ้โห เขาอยากเดินไปพร้อมกับคุณนะคะ ว้าว ขออีกใบนะ เขาอยากบอกอะไร 7 เหรียญ เขารอคอยการปลูกต้นรักกับคุณนะคะ ปลูกชีวิตไปด้วยกันนะ เป็นสัญญาณของคนที่มีหัวใจรักที่ผูกพันกับคุณลึกซึ้งมากนะคะ มีรากอย่างลึกลงไปบนผืนดินเลยนะ และสิ่งนี้นะคะ เมื่อคุณทั้งคู่อยู่ด้วยกัน พลังสัญญาณเนี่ยจะเจริญรุ่งเรือง ทั้งมั่งคั่งและมั่นคงนะคะ เต็มไปด้วยความรัก สัญญาณสวยมากๆ ชาวราศีกันย์ ทีนี้เรามาดูกันต่อนะคะ ผู้อ่านอยากจะดูสัญญาณ สถานการณ์นะคะ ของชาวราศีกันและความสัมพันธ์ในช่วงเดือนสิงหาเป็นยังไงบ้าง มาแล้ว โอ้โห 3 ถ้วย ว้าว บางคู่น่าจะได้เดทกันนะคะ มาเจอกันนะ ได้ออกเดทนะคะ และที่สำคัญมีสัญญาณของพิธีมงคลพิธีฉลองด้วย อาจจะมีข่าวดีเรื่องการแต่งงานในบางคู่นะคะ สัญญาณว้าวมาก ถ้าเกิดใครได้แต่งงานนะคะ โดยฉับพลันทันที <laughs> ในช่วงเดือนสิงหานะคะ มาแชร์กันด้วยนะคะ ขอแสดงความยินดีล่วงหน้าเลยนะ เพราะว่าพลังดีมากๆ อีกใบ 9 ดาบ สัญญาณของตัวคุณอยู่นี่นี่เองนะคะ คุณยังคิดมากและคิดถึงใครคนหนึ่งอยู่ในหัวใจเสมอเลยนะคะ ผู้อ่านเห็นว่าคนที่คุณอยากจะพบเจอหรือคนที่คุณรักเนี่ย คุณมีสัญญาณที่จะดึงดูดเขาคนนั้นกลับเข้ามานะคะ ผู้อ่านอยากจะบอกแบบนี้ว่า ใครก็ตามที่คุณคิดถึงนึกถึงนะคะ ใครก็ตามที่คุณตั้งจิตอธิษฐานถึงคุณจะสามารถดึงดูดเขาเข้ามาในชีวิตได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นคนเก่าหรือคนใหม่นะ เพราะว่าสัญญาณเนี่ยคุณได้รับพลังจากเหล่าเทวดานางฟ้าด้วยนะคะ แรงอธิษฐานของคุณการตั้งจิตของคุณเนี่ยประสบความสำเร็จได้นะคะ สามารถดึงดูดเรื่องราวนั้นเข้ามานะ 8 ถ้วยนะคะ เป็นสัญญาณของความสัมพันธ์ว่าจะช่วยกันคิดว่าจะ move on หรือก้าวต่อไปยังไงนะคะ จะช่วยกันทำให้ความรักความสัมพันธ์ประสบความสำเร็จนะ การที่คุณจะก้าวไปข้างหน้าหรือความสัมพันธ์นี้จะก้าวไปข้างหน้าต้องอาศัยความร่วมมือนะคะ สามารถที่จะจัดการได้โดยการที่คุณร่วมมือกัน คุณพูดคุยกัน คุณปรึกษากันนะคะ มีอะไรบางอย่างที่จะทำให้คุณทั้งคู่ ได้กลับมาคุยกันอีกครั้งนะ สัญญาณ reunion ขึ้นมา หรือว่าได้มีโอกาสพูดคุยกันอย่างนี้ก็ได้นะคะ เพราะว่ามีความเป็นไปได้ทั้งพลังงานเก่าและพลังงานใหม่ขึ้นกับชาวราศีกันย์เลยนะคะ ว่าคุณมีแรงดึงดูดใครเข้ามานะ คราวนี้ผู้อ่านขอดูสัญญาณในอนาคตหรือว่าพลังงานของผลลัพธ์นะคะ มาแล้ว 10 ไม้เท้า ความพยายามที่คุณตั้งใจไม่ย่อท้อนะคะ คุณจะนำความสำเร็จเข้ามาในชีวิตคุณ คุณจะมีแรงดึงดูดความสำเร็จเข้ามาในชีวิตคุณทุกเรื่องเลยนะคะ ทั้งเรื่องของความรัก ทั้งเรื่องของอาชีพหน้าที่การงาน ไม่ท้อแท้ไม่หวั่นไหวนะคะ มาแล้ว โอ้โห สัญญาณของ High Priest นะคะ Hierophant นั่นเองปรากฏขึ้นมานะ นี่คือสัญญาณของพิธีมงคลได้ด้วยนะคะ บางคู่ชาวราศีกันย์ คุณจะมีข่าวดี ในเรื่องการแต่งงานพิธีมงคลระหว่างคุณและเขานะคะ สัญญาณนี้เป็นสัญญาณของการตื่นรู้ พลังงานบุญจะทำให้คุณได้พบเจอคู่ของคุณนะคะ สัญญาณเหมือนกับว่าแรงอธิษฐานแรงบุญทุกอย่างที่คุณทำที่คุณตั้งจิตอธิษฐานไว้อะ คุณจะได้รับผลที่สวยงามมากๆนะคะ 9 เหรียญ สัญญาณคือจะมีการครองคู่กันสร้างครอบครัวด้วยกันนะคะ ภาพนี้เป็นสัญญาณของการสร้างครอบครัวมีความสุขนะคะ มั่งคั่งมั่นคงด้วยกันนะ จากสิ่งที่คุณทำมาทั้งหมดนะคะ จะได้รับผลลัพธ์ที่สวยงามนะ ออกมาย้ำอีกครั้งนะคะ พลังงานดีมากๆ ชาวราศีกันย์ ผู้อ่านเห็นสัญญาณของฐานจิตของคุณนะคะ ที่แข็งแรงมาก ฐานจิตและฐานบุญของคุณนะคะ แข็งแรงมากๆ พลังดีมากเลยค่ะ ถ้าคุณได้ตั้งจิตอธิษฐานนั่งสมาธินะคะ จิตของคุณจะปรับเลื่อนระดับอย่างรวดเร็วนะคะ คราวนี้ผู้อ่านอยากจะขอสัญญาณจาก Romance Angel นะคะ ผู้อ่านอยากขอสัญญาณจาก Romance Angel อยากบอกอะไรชาวราศีกันย์บ้างนะคะ ในช่วงเดือนสิงหาคมนะคะ Romance Angel อยากบอกอะไร มาแล้ว What waiting for ว้าว นี่คือสัญญาณว่าเวลาอันศักดิ์สิทธิ์นะคะ Divine Timing นะ เวลาอันศักดิ์สิทธิ์ของคุณนะคะ คุ้มค่าที่จะรอคอยนะ เพราะว่าทุกเรื่องราวที่เป็นความสำเร็จนะคะ ในชีวิตกำลังเข้ามาในชีวิตคุณแล้วนะคะ สัญญาณสอดคล้องกันมากเลยนะ คุ้มค่าที่รอคอยนะคะ สัญญาณบุญมาเต็มมากๆ โอ้โห separation ชาวราศีกันย์กับคู่ของคุณนะคะ อาจจะยังอยู่ห่างกันอยู่ไกลกันนะคะ แล้วสัญญาณนี้เป็นสัญญาณออกมาบอกว่าการที่คุณอยู่ห่างกันและอยู่ไกลกันนี้นะ เมื่อความรักของคุณยังจับมือกันไว้ก็คือยังผูกพันมั่นรักต่อกันนะคะ ยังไงก็ตามคู่ของคุณจะกลับเข้ามาในชีวิตคุณ เมื่อความรู้สึกของคุณผูกพันกัน แล้วก็มีจิตที่เชื่อมโยงถึงกัน ส่งโทรจิตส่งกระแสจิตถึงกันนะคะ รู้เสมอว่ารักกัน การตื่นรู้ณเวลานี้ของชาวราศีกันและคู่ของคุณจะสามารถดึงดูดให้คุณทั้งคู่มาลงเอยกันได้นะคะ ถ้าคุณกับเขายังอยู่ห่างกันหรือเป็นรักทางไกลนะคะ คุยกันอยู่ห่างกัน อยู่คนละที่ต่างถิ่นต่างแดนอะไรอย่างเงี้ย ก็จะมีแรงดึงดูดของความผูกพันที่จะดึงดูดให้คุณทั้งคู่ได้มาเจอกันนะคะ ได้มาลงเอยกันนะ มาแล้ว Retreat ว้าว ถึงลักษณะของการพูดคุยที่เปิดใจเรียนรู้กันเพื่อที่จะเข้าใจกันมากขึ้น รักกันมากขึ้นนะคะ จะเหมือนกับว่าโลกนี้มีคุณอยู่สองคนเลยนะคะ โลกเป็นสีชมพูดีงามมากๆนะคะ เปิดใจพูดคุยสื่อสารแล้วทุกอย่างจะสวยงามมากๆนะคะ มาแล้ว Soulmate กรี๊ดยาวๆ คุณทั้งคู่ก็คือคู่ Soulmate กันนั่นเองนะคะ คู่แท้ทางจิตวิญญาณนะ เป็นคู่ที่มีจิตวิญญาณที่ผูกพันกันลึกซึ้งมากๆนะคะ ยังไงก็ตามคุณทั้งคู่ก็จะกลับมาครองคู่กันว่างั้นเลย ผู้อ่านขอเปิด clarify นะคะ ขอ clarify ให้กับชาวราศีกันนะคะ เหล่าเทวดานางฟ้าอยากบอกอะไรชาวราศีกันบ้างนะคะ มาแล้ว New Love ว้าว ชาวราศีกันคุณจะดึงดูดรักครั้งใหม่ รักมิติใหม่เข้ามาในชีวิตนะคะ ด้วยความที่คุณมีสัญญาณทั้งคนเก่าและคนใหม่นะ สัญญาณนี้หมายความว่าถ้าเป็นคนเก่ากลับมา ความรักของเขาจะปรับเปลี่ยนเป็นรูปแบบใหม่ มิติใหม่ที่ดีกว่าเดิมมากๆนะคะ ถ้าเป็นคนใหม่หมายความว่าคุณทั้งคู่ก็จะสร้างความรักใหม่ไปด้วยกันที่มีความโรแมนติกมากๆ มีสัญญาณของคู่ที่จะดึงดูดมาเจอกันนั่นเองนะคะ ว้าวมาก ว้าวมาก พลังดีงามนะ คราวนี้ผู้อ่านอยากจะขอสัญญาณจาก จักระนะคะไพ่พลังงานอยากขอสัญญาณให้กับชาวราศีกันย์ช่วงเดือนสิงหาคมนะคะ มาแล้ว prayer ว้าว สัญญาณของการสวดมนต์ตั้งจิตอธิษฐานนะคะ แรงอธิษฐานของคุณนั่นเองนะ พลังดีๆเลยนะคะ สอดคล้องกับไพ่ทาโร่มากๆ Soulmate ออกมายืนยันอีกครั้ง ณ ช่วงเวลานี้เดือนสิงหาคม ชาวราศีกันย์ คุณมีแรงดึงดูด soulmate เข้ามาในชีวิตคุณนะคะ ออกมาย้ำ2ครั้งแสดงว่ามาแน่ๆเลยนะคะ ตั้งจิตอธิษฐานนะคะ ตั้งสมาธิ manifest ต่อจักรวาลนะคะ พลังของคุณจะแข็งแรงมาก Quest ว้าว นี่คือสัญญาณการสื่อสารนะคะ การเปิดใจสื่อสารสีฟ้านะ เป็นลักษณะของการสื่อสารที่จะเปิดทาง เปิดช่องทางความสำเร็จให้คุณนะคะ สัญญาณนี้ยังเป็นสัญญาณที่เหมือนกับ การเตรียมพร้อมเรื่องของการเดินทางด้วยก็ได้นะคะ สื่อสารเพื่อที่จะเปิดทางและพร้อมที่จะเดินไปในทิศทางนั้น ทิศทางของความสำเร็จ ว้าวมาก อีกใบนะคะ สัญญาณนี้เป็นสัญญาณออกมาว่า ไม่ต้องกลัวว่าเหตุการณ์ในอดีตจะเกิดซ้ำนะคะ อะไรก็ตามที่เคยเกิดขึ้นแล้ว อาจจะเป็นประสบการณ์ที่ไม่ work ในอดีต ขอให้ใช้สิ่งนั้นเป็นประสบการณ์ เปิดใจในการรับความรักครั้งใหม่นี้เข้ามาในชีวิตคุณนะคะ ผู้อ่านอยากจะขอสัญญาณจาก Whisper of Love นะคะ Whisper of Love อยากบอกอะไรชาวราศีกันย์บ้างนะคะ ในเรื่องราวของความรักนะ Whisper of Love อยากบอกอะไร มาแล้ว โอ้โห Honesty is essential นะคะ ความรักที่ซื่อสัตย์จริงใจต่อกัน คุณทั้งคู่นะคะ จะมีหัวใจรักที่ซื่อสัตย์ต่อกันนะ รักเดียวใจเดียว คุณจะให้ความสำคัญกับสิ่งนี้มากๆเลยนะคะ เป็นสัญญาณเหมือนกับ Loyal Heart อะเป็นหัวใจรักที่ซื่อสัตย์ต่อคนรักนะคะ พลังดีมาก ว้าว สัญญาณ Simple Acts of Kindness นะคะ ความใจดี ความเอาใจใส่ ช่วยดูแลหัวใจกัน ความน่ารัก ความเอาใจใส่ทุกอย่างของคุณเลยนะคะ จะเป็นความรู้สึกที่เขาประทับใจในตัวคุณมากๆนะคะ เขาประทับใจในความน่ารักของคุณ ความใจดีของคุณนะคะ และสิ่งนี้แหละเป็นเสน่ห์ของชาวราศีกันย์นะ สิ่งนี้ จะมีผลต่ออารมณ์ความรู้สึกของเขาอย่างมากเลยนะคะ ความใจดีของคุณนะคะ ความรู้สึกทุกอย่างเลยนะ ที่คุณแสดงออกมานะคะ มีผล มีอิทธิพลต่อหัวใจของเขามากๆนะ ว้าวมาก อีกใบนะคะ Appreciate this moment ว้าว ช่วงเวลานี้เดือนสิงหาคมนี้นะคะ ทุกอย่างเป็นโอกาสที่จะทำให้ความรักเจริญเติบโตได้ในทุกเวลาเลยนะคะ ใบนี้ขึ้นมามันเหมือนกับว่าคุณสามารถที่จะดึงดูดเขาเข้ามาโซเมทของคุณนะคะ เข้ามาในชีวิตคุณได้ทุกเวลานะ อาจจะไม่คาดคิดมาก่อนก็ได้ว่าเขาคนนี้เข้ามาในชีวิตคุณเมื่อไหร่อะไรยังไง เหมือนกับเป็นอะไรที่รวดเร็วแล้วก็ไม่คาดคิดนะคะ แล้วยังมีสัญญาณของการออกเดท การแต่งงาน การเริ่มต้นใหม่ที่สวยงาม สามารถเกิดขึ้นได้ในทุกเวลา อยากให้ชาวราศีกันย์เปิดรับ เปิดใจ รับสิ่งนี้ด้วยความเต็มใจนะคะ เหมือนให้เราเปิดพลังให้โฟลว์ให้ไหลแบบคล่องตัวนะคะ ไม่มีอะไรปิดกั้นนั่นเองนะคะ เพราะพลังของคุณสวยมากๆ ชาวราศีกันย์ พลังดีมากเลยนะคะ ผู้อ่านก็ขอให้ชาวราศีกันย์ทุกคนเลยนะคะ ประสบความสำเร็จในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์นะ ก็ขอส่งต่อพลังงานบวกจากจักรวาลเทวดานางฟ้าทั้งหลายให้กับทุกคนนะคะ รักษาสุขภาพด้วย ปลอดภัยและปลอดโรค แล้วเราเจอกันใหม่นะ สวัสดีค่ะ